เรื่องของราคาเนื้อหมูที่ราคามันปรับตัวสูงขึ้นมันก่อให้เกิดปัญหานี้ที่ตามมาครับปัญหาที่ว่าคือปัญหาโรงเชือดเถื่อนนะครับมีการทำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ว่าจะเป็นการเปิดโรงเชือดก็ตามหรือว่าการขนย้ายสิ่งมีชีวิตก็ตามเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รับอนุญาตเมื่อวานนี้ครับตำรวจแล้วก็ปศุสัตว์นะครับร่วมกับตำรวจคอนบุรีเข้าไปดำเนินการปิดโรงเชือดหมูเถื่อนนี้แล้วครับ นายนพรัตน์ ด้วมพรหมครับปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนในอำเภอคอนบุรีครับไปพร้อมกับปศุสัตว์อำเภอคอนบุรีและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่320หมู่ที่6ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีที่จังหวัดนครราชสีมาเพราะมีชาวบ้านแจ้งมาครับบอกว่าที่นี่เนี่ยลักลอบเชือดหมูโดยผิดกฎหมาย พอไปตรวจสอบปุ๊บก็มีการก่อสร้างโรงเรือนลักษณะคล้ายกับการเตรียมชำแหละ1โรงนะครับเนี่ยฮะโรงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้รับอนุญาตใดๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีหมูที่อยู่บนรถกระบะพร้อมที่จะรอการเชือดอีกทั้งหมด14ตัวด้วยกัน เมื่อเจ้าหน้าที่ถามหาว่าเจ้าของบ้านคือใครนะครับทราบชื่อคือนายสุรพลวันปลั่ง สอบถามถึงใบอนุญาตในการเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็การทำการค้าสัตว์พบว่าไม่มีใบอนุญาตทั้งการเคลื่อนย้ายและการทำการค้าสัตว์นะครับก็เลยทำการควบคุมตัวไปยังสภ.คอนบุรีเพื่อที่จะดำเนินคดี เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมเนี่ยแหละครับบอกว่ารับหมูทั้งหมดนี้มาจากชาวบ้านในพื้นที่นั่นเอง แล้วจากนั้นน่ะนำไปชำแหละที่โรงฆ่าสัตว์ในเขตเทศบาลตำบล คอนบุรีอำเภอคอนบุรีครับตำบลแชะนะครับอำเภอคอนบุรี มอชำแหละเสร็จเรียบร้อยก็จะนำส่วนต่างๆไปขายให้กับร้านค้าตามเทศบาลและตำบลข้างเคียง ที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาเพราะเนื่องจากว่าที่นี่มีโอกาสที่จะทำการชำแหละ แล้วทำให้เกิดสิ่งที่มันผิดปกติแล้วครับถ้าไม่ได้รับมาตรฐานไม่มีการดูแลความสะอาดสิ่งปนเปื้อนต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในเนื้อหมูแล้วมันจะกระจายตามพื้นที่ที่เขานำไปขายเนี่ยนะครับ ก็เลยมีการแจ้งข้อหาทำการค้าสัตว์หรือว่าซากสัตว์โดยไม่มีใบอนุญาตจากนายทะเบียนและการทำเคลื่อนย้ายสัตว์ ที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี 2558 นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเกิดแบบนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเนี่ยนะครับเพราะไม่รู้หรอกฮะหมูที่ซื้อ
ค่ะ อืม
มาจากโรง
ปลอดภัยไหมอืม
เชือดตรงไหน
ค่ะ
ชำแหละมาจากไหนนะจะเปิดเป็นโรงชำแหละโรงเชือดก็ต้องเขามีกฎเกณฑ์ของเขานะฮะจะเปิดก็ต้องขออนุญาตแต่จะมาทำกันแบบนี้เนี่ยมันอันตรายเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยโอกาสอันตรายมันจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องของโรคระบาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเชื้อโรคเนี่ยนะครับ